มาเทียบกันดูครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองปอนด์ครับ
เพชรสายฟ้า
ขณะที่เพชรสายฟ้านี่ก็ถือว่าเป็นการยกระดับตัวเองในการต่อยกับนักมวยต่างชาติที่เก่งๆระดับวิกเตอร์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ หนักแรงเจอเหลี่ยมเจอเก๋าครับ
คือพูดง่ายๆเลยครับของดีเจอของดีเลยครับวันนี้
และคู่นี้ต่อยกันแบบห้ายกด้วยครับ
วิกเตอร์อัลเมด้านี่เคยฝากชื่อมาแล้วนะครับในไฟท์ที่เจอกับกวนอูหวดกวนอูอยุธยาไฟยิมครับลงไปสองนับนะครับแต่ว่ายกสองนี่มาพลาดโดนกำปั้นกวนอูนี่หลับฝันหวานไป
ก่อนที่จะกลับมาเก็บชัยน็อกแลมโบ้เพชรปตอน็อกกำไลเพชรโอ้อีกหลายครั้งครับ
โอ้โห
โอ้แต่คนนี้นี่ งานยากเลยครับเพชรสายฟ้านี่จอมจุกจิกอยู่แล้วครับ แข้งนี่ดีดเร็วครับ ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาด้วย
วันนี้เปิดเกมเดินเข้าหานะครับวิกเตอร์ ก็เป็นสไตล์ของเขาเลยครับ ถ้าคู่ต่อสู้เพลียงพล้ำเมื่อไหร่นี่โอ้โห
โอ้ยแม่ฉวยโอกาสสะบัดศอกใส่ครับเพชรสายฟ้า
แหมเสียงดังโพละเลยนะครับ
เป็นมวยที่ออกอาวุธได้ฉลาดและเร็วมากครับ แต่ต้องระวังนะครับลูก สับขาหรือว่าเตะพับนอกของ วิกเตอร์นี่หนักแรงครับ calf kick ครับ เตะไปที่บริเวณน่องนะครับ ต้องไปถามกวนอูดูได้ครับ
โอ้โห พยายามจะเล่นงานลำตัว
อืม ชิงฉกต่อยซ้ายครับเพชรสายฟ้า ส่วนวิกเตอร์นี่ รอจังหวะเหม็งๆแหละครับ
พยายามใช้หมัดขวานะครับแต่ว่ายังต่อยไม่ถึงโอ้โห
โอ้ยเนี่ยครับ
แหมมาเร็วมาแรงครับอาวุธของวิกเตอร์
โอ้ แรงจริงครับต้องขยับกางเกงเลยครับเพชรสายฟ้า
มาดูครับมาดูการแก้เกมของเพชรสายฟ้าครับจะรับมือกับวิกเตอร์ยังไง โอ้โห
นี่ครับ อื
โอ้โห
ม
แม่ทีบทำให้เสียจังหวะไปนะครับ
โยกโยกครับ
ที่เป็นเกมถนัดของวิกเตอร์อยู่แล้วนะครับเป็นการบุกเข้าหาคู่ต่อสู้ แต่ว่าวันนี้เขาอาจจะต้องระมัดระวังตัวหน่อยนะครับเพราะว่าเพชรสายฟ้านี่เป็นนักมวยที่มีความรวดเร็วเลยครับ
โอ้ยแข้งขวาเพชรสายฟ้าครับดีครับ นี่ครับต้องขู่ต้องปรามวิกเตอร์ครับ อย่าให้ได้ใจครับ
แม่แต่ดูเหมือนว่ายิ่งโดนจะยิ่งเดินเข้าหานะครับวิกเตอร์ครับ จิ้มหมัดยังติดบัง
นี่หนึ่งสองเพชรสายฟ้าครับ สับล่าง หมัดหนึ่งสองครับแม่ทำได้ดีครับ
โอ้เสิร์ฟมาเป็นอาหารชุดขาวหวานเลยครับ
ตัดลำตัวเสียงดังตุ๊บเลยครับซ้ายของวิกเตอร์ครับ อ่ะวงในโอ้ยสะบัดศอก ล็อกไล่แขน อ่า
ดูแล้วก้ำกึ่งนะครับคู่นี้ อยู่ที่จังหวะใครเปิดก่อนกันเลยครับ อือหือ
โอ้โห แกออกแต่ละทีนี่ โอ้ต้องเกรงดีๆแล้วครับเพชรสายฟ้า จะไปรับอาวุธวิกเตอร์ไม่ได้ครับโอ้ อ้อดีครับฉกหมัดขวา
วิกเตอร์พยายามเล่นงานลำตัวครับโอ้โหไต่มาแล้วก็สวนหมัด้คืนครับ
โอ ยนี่แหละครับต้องแบบนี้
แต่ไม่มีกลัวเลยครับวิกเตอร์ครับ ผ่านอะไรโหดๆแบบนี้มาเยอะ
ที่เพชรสายฟ้านี่ก็รู้ครับว่าควรจะต่อยกับมวยหนักแรงแบบไหนครับ ขยกขยกเข้ามาครับวิกเตอร์
ทุกรสชาติเลยครับเปรี้ยวหวานมันเค็มครับ
แม่หลุดครับลูกนี้ดึงนิดเดียวเอง
มีทั้งจังหวะฝีมือมีทั้งความบูดุดันโอ้โห้
โอ ย
ให้มาก็ต้องเอาคืนไปครับ
แหมคืนไปแรงซะด้วยสิครับ
ขยับมาโอ้โหต่อยหมัดครับดูนี่เสียหลักครับแม่วิกเตอร์เหลือบมองกรรมการเลยครับนึกว่าจะนับครับ
เสียวกลัว <laughs> ไม่มั่นใจครับวิกเตอร์ โอ้ทำดีครับเป็นสายฟ้าครับ
แม่น่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วครับตอนนี้เพชรสายฟ้าครับ
ส่วนวิกเตอร์ครับต้องเร่งมากกว่านี้ครับ ดูจะเจอความจุกจิกของเพชรสายฟ้าเข้าไปนี่ปวดหัวหรือเปล่าครับวิกเตอร์
อือหือ
โอ้เสียหลักอีกแล้ว
แหมสองสามล้มแล้วครับยกนี้
โอ
โอ้โหชิงหวด้ก่อนแบบนี้ครับดีครับ
ย
แหมอย่าอย่าแค่มองตาครับ อาวุธต้องมาด้วย
อาจจะไปไปตามมองตามแกไม่ได้เพชรสายฟ้าครับนี่แหละครับสับแรงๆไปวิกเตอร์
แหมเพชรสายฟ้าก็เอาคืนเหมือนกันครับป้ายหน้าป้ายหน้าตีได้ไหมโอ้โหดูหลักดูเหลี่ยมครับ หันข้างให้แล้วก็ดันเข้าหาเชือก โอ้โหดึงหลบครับแม่เจอหมัดของวิกเตอร์ครับ
โอ้ย โดนครับ <laughs> ยิ้มเขินเลยครับเพชรสายฟ้า
แหมรู้ว่าพลาดนะครับอ้าวโดนอีกแล้วโอ้โหยังไงเนี่ยวิกเตอร์ยกนี้
เจอเหลี่ยมเข้าไปครับ โอ้โหแข้งแกนี่
โอ้โห
อ้าวโดนครับ
เริ่มจะฉายแวววิบวับวิบวับเลยครับยกนี้เพชรสายฟ้าครับ ฮุกซ้ายก่อน
โอ้หมัดวิกเตอร์ยังกว้างอยู่ครับ เอาเอาเอาโดด
เอายังไงครับ
ฐานล่างไม่ดีครับ
แม่ก็ ยิ่งต้องตามเอาคืนเลยครับวิกเตอร์อัลเมดา
สายฟ้าก็ถีบยันเอาไว้
เอาโอ้ยดูครับหัวไปที่ก้นกบ
ขยับอืมแลกกันคนละแข้งครับ
ย้ำคุณผู้ชมนะครับคู่นี้เราให้ชมกันห้ายกนะครับ โอ้โหไต่มาแล้วครับแข้งขวา
ยกสี่ครับยกนี้ครับถ้าภาษามวยต่างประเทศก็จะต้องเรียกว่า championship round ครับ
ไปลื่นครับวิกเตอร์ หมัดขวามาอีก
ใครทำโอ้ ยทำดีครับเพชรสายฟ้า
เกี่ยวล็อกแขนโอ้ไล่ไปไล่มาครับใครจะได้เปรียบ
วิกเตอร์พยายามจะสะบัดศอกครับ รัดตีได้ไหม
โอ้ไม่ง่ายครับไม่ง่ายครับตีเพชรสายฟ้าไม่ใช่ของง่ายครับ
โอ้โหแกลื่นจริงๆครับ สับล่างก็โอ้ยโดนหมัดอีก โอ
โอ้โหยังไงครับวิกเตอร์
้ย โอ้ยโดนหมัดเอ้า
ยิ่งเร่งเหมือนจะไปยิ่งเข้าทางของเพชรสายฟ้าเลยครับ
ดูจังหวะดูหลุดดูหลวมไปเลยครับวิกเตอร์ครับ
โอ้ยยกนี้ แหม กลับกลายเป็นเห็นชัดเลยครับ เร่งเข้าไปอีกครับวิกเตอร์
รัดขวาง ตีได้ไหม ใครจะตีใครแม่ ยังครับ
เดินเข้ามาครับแม่ระวังแข้งซ้ายครับระวังครับระวังแข้งซ้ายของเพชรสายฟ้า
แม่แกถีบทำลายจังหวะนิดเดียวเองครับ
วงในครับดูจังหวะไล่แขนอ้าวตีก่อนแล้วครับอ้าวตีมาตีคืน
เอาตีคนละที แหมฉลาดครับเพชรสายฟ้าแกรัดล่างอะครับ
โอ้โหแข้งขวามาแล้วครับวิกเตอร์ต้องออกบ่อยๆออกทีๆครับ
ตีตีได้สองทีครับวิกเตอร์โอ้
แม่ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ดีวิกเตอร์ก็ต้องเดินติดเลยครับโอ้โหแต่ว่าเดินติดก็โดนอีกแล้ว
โอ้โดนซ้ายอีก เอา สับคืน
โอ้โห
เอาสับมาคืน
แม่ก็โต้ได้ดีนะครับวิกเตอร์ครับเพชรสายฟ้าก็ไม่ยอม
โอ้ทีต่อทีเลยครับ
โอ้ลูกเด็กเล็กแดงที่มุมแดงนี่ชูมือมาให้กันสลอนเลยเลยครับ
วิกเตอร์ความพยายามเป็นเลิศจริงครับ เอาสับไป เอา
โอ้ย
ขวามา
เอาเอาอย่าไปรอครับวิกเตอร์ไปรอก่อนครับ
แม่ มาต้องดึงดีๆครับ
เอาคืนนะครับเพชรสายฟ้า
โอ้โหแม่ต้องระวังยางแตกด้วยนะครับวิกเตอร์นี่ก็เตะหนักครับ โอ้ต้องดึงเช็คระยะให้ถูกครับ อ่าหัวแข้งซ้ายคืนไป
โอ้โหแข้งซ้ายมาเอาแข้งขวาคืน ขยับเร็วครับวิกเตอร์ครับเหมือนเดิมนะครับรูปเกมการชกครับ
อืมแม่ง้างแล้วไม่ออกครับ
แหมจังหวะจะมีขัดขัด้เกินเกิน
โอ ย โอ้เพชรสายฟ้านี้ออกลูกเก๋าโชว์ความมั่นใจแล้วครับ
หมัดขวามา
โอ้วิกเตอร์ก็ยังไม่ท้อครับอ่ะโดนอีกแล้วเอ้า สับขาคืน มีอาการเหมือนกันนะครับ
เพชรสายฟ้าก็มาอยากปะทะเลยครับ รอให้วิกเตอร์เข้ามา อ่ะมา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 ไหมจิ้มลำตัว แหมมีเหลือบมองเวลาครับเพชรสายฟ้า
<laughs> โอ้วิกเตอร์ต้องเร็วกว่านี้อีกหน่อยครับ หวด
โอ้ถ้าพูดกันตามตรงอย่างนี้ต้องต่อยนับต่อยน็อกเลยครับปีเตอร์อเมด้า หวดไปครับ
ก็ยังมีโอกาสอยู่ครับอีกตั้งนาทีกว่าๆครับ โอ
โอ้โห
้ ย
แหมน้ำหนักความรุนแรงนี้ตอนนี้เพชรสายฟ้าน่าจะนำไปประมาณสักหนึ่งกิกแล้วครับ หมัดขวามาต่อยคูเลยครับ
โอ้แต่ติดบังอีกครับวิกเตอร์ แม่แกลังเลอะไรอะครับวิกเตอร์ครับ อ่ะอย่าพึ่ง
ต้องเดินครับต้องเดินต้องเดินครับวิกเตอร์
<laughs> ไปโดนเพชรสายฟ้าหลอกอีกครับเอา
อ่ะงานนี้ไม่รู้ใครหลอกใครเลยครับเอาโหเอาหมัดขวาครับไปครับไปไป
โอ้ เอาเอายังยังมีลุ้นครับอ่ะ โยก ง้าง อ่ะแล้วก็ต่อยหมัดหนึ่งสองลำตัวครับวิกเตอร์ โอ้เพชรสายฟ้าเก็บอาวุธเลยครับรัดล่างครับ อ่าเก๋าครับเหลี่ยมเลยครับแบบนี้
อ่ะเดินบุกเข้าไปครับแบบนี้นะครับถูกต้องเลยครับเข้าไปหวดแข้งซ้าย แหมเพชรสายฟ้าตอนนี้ปิดเกมเลยครับ อยู่วงนอกครับ รอให้วิกเตอร์เดินเข้ามาโอ้ยต้องระวังหวดล่างครับ
แล้วก็เป็นเพชรสายฟ้าสจวิชิตแปดริ้วครับแม่อาศัยความเร็วที่เหนือกว่าครับความพริ้วครับชิงจังหวะออกอาวุธได้ก่อนคว้าชัยไปครับ